สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaksana Pijarnสรรค์นะคะ จะมาแสดงการบันทึกรายการของวันที่ สิบห้า มกราคม เป็นการนำฝากเช็คเลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่ ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เลขที่บัญชี ศูนย์แปดหนึ่ง สอง เจ็ดเก้าเก้า หนึ่งศูนย์ เก้า ค่ะ โดยเราจะเริ่มเข้าไปที่โปรแกรมบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเลือกที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคารค่ะ คลิกเลือก Workflow ค่ะ โดยเราจะเลือกที่ใบนำฝาก payin นะคะ เพราะว่าเช็ครับเนี่ยเราได้ทำไว้แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของใบนำฝากค่ะ กดใบนำฝาก payin ค่ะ โปรแกรมจะให้เลือกสมุดเงินฝากธนาคารนะคะ โดยเมื่อกี้เนี่ยเราบอกแล้วนะคะว่าเราจะเลือกเป็นบัญชีออมทรัพย์นะคะ แต่ในที่นี้ขึ้นเป็นกระแสรายวันเราจะต้องเปลี่ยนค่ะ โดยการเลือกบัญชีนะคะ เราอาจจะกด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็กด Enter ค่ะ เพื่อให้โปรแกรมขึ้นบัญชีให้เราเลือกประเภทของสมุดเงินฝากธนาคารนะคะ โดยเราจะเลือกสมุดเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ รหัส ศูนย์ ศูนย์ สอง เลขที่บัญชี แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ค่ะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะแก้ใบนำฝากให้เรานะคะ เป็นสมุดเงินฝากธนาคารรหัส ศูนย์ ศูนย์ สอง ประเภทออมทรัพย์ค่ะ กดโอเคค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเข้า ก็จะเข้ามาในรายการ payin นะคะ โดยที่เรายังไม่มีรายการ payin นะคะ เราก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการ payin ค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าแปด ค่ะ ต่อมานะคะ เลขที่ตรงนี้นะคะ เราจะให้ระบบรันให้ค่ะ เราลงมาที่เลขที่เช็คนะคะ เลขที่เช็คของเราเนี่ย เราสามารถกดจุดแล้วก็ enter ได้ค่ะ โดยโปรแกรมเนี่ยจะขึ้นรายการเช็คที่จะนำมาทำใบนำฝากนะคะ โดยในที่นี้เนี่ย เช็คที่ยังไม่ได้นำฝากเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีสองฉบับนะคะ โดยเราจะเลือกเช็คเลขที่เช็คนะคะ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้อัตโนมัตินะคะ โดยเป็นเลขที่เช็ค สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ วันที่ สิบห้า มกราคม ปี ห้าแปด ธนาคารกรุงไทย ผู้จ่ายนะคะ คือมหาวิทยาลัยรามคำแหง จำนวนเงิน สามหมื่น บาทค่ะ เมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเช็คใบนี้นะคะ จะเป็นของธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่นะคะ ไม่ใช่เช็คต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คเป็นเช็คต่างจังหวัดนะคะ เราจะต้องใส่ค่าธรรมเนียมเพิ่มไปด้วยค่ะ สามสิบ บาท แต่อันนี้เป็นเช็คในกรุงเทพนะคะ เราก็เลยไม่ต้องใส่ค่าธรรมเนียมค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกรายการค่ะ รายการก็จะเชื่อมโยง โปรแกรมก็จะเชื่อมโยงไปที่รายการบัญชีแยกประเภทนะคะ โดยลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ลงบัญชีที่ voucher เลขที่ จี เจ ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่ สิบห้า มกราคม ปี ห้าแปด โดยใบนำฝากเข้าบัญชีกสิกรไทยนะคะ เลขที่บัญชี ศูนย์แปดหนึ่ง สอง เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ เก้า ค่ะ ประเภทออมทรัพย์ โดยการบันทึกบัญชีนี้นะคะ เราจะเดบิตบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง จำนวนเงิน สามหมื่น บาท เครดิตบัญชีเช็ครับรอนำฝาก รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง จำนวนเงิน สามหมื่น บาท เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราบันทึกรายการเพิ่มรายการ payin อีกนะคะ แต่เราไม่บันทึก เราไม่เพิ่มรายการแล้วค่ะ เราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีรายการ payin เพิ่มขึ้นมาหนึ่งรายการนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากด Escape ออกค่ะ โปรแกรมจะเข้ามาที่ให้เลือกสมุดเงินฝากธนาคารนะคะ เรา เราจะไม่บันทึกรายการเพิ่มแล้วนะคะ เรากด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ